ในขณะที่ท่านกำลังฟังซินแสหมิงอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสนะครับก็ได้โคจรเป็นราชาโชคโดยที่ดาวราหูนั้นได้ฉากออกไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวพฤหัสจึงทำหน้าที่เป็นราชาโชคแบบเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งที่ตรีโกณกับดาวพฤหัสแต่เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะย้ายออกไปอีกนะครับแต่ก็นั่นแหละครับที่มาของสามลัคนาราศีถึงสี่ลัคนาราศีตรงนี้มีโอกาสจะมีโชคดีโชคจากการงานพูดง่ายๆคือจะรับทรัพย์ สองถึงสาม ทางหรือรับทรัพย์จากงานที่ต้องเขาเรียกว่าใช้คำพูดแต่มันน่าแปลกนะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้เนี่ยงานบางอันเราก็เปิดเผยไม่ได้งานบางอย่างเราเปิดเผยไม่ได้จริงๆแต่ให้รู้ไว้เถอะว่าคุณจะรับทรัพย์รับโชคถึง สองสาม ทางด้วยกันลัคนาราศีที่หนึ่งเด่นชัดที่สุดเลยได้แก่ชาวลัคนาราศีกุม ไปสังเกตดูนะครับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะตรงนี้ดาวที่เข้ามาสัมพันธ์กันในเรือนการงานและดาวอังคารที่กำลังจะเป็นเกษตราธิบดีนั้นทำให้คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการงานและการเงินเข้ามามีโอกาสรับทรัพย์หลายทางฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่พยายามมองสองทางสามทางเข้าไว้ด้วยศักยภาพในตัวคุณเองหรือดวงชะตาของตัวคุณเองก็ทำได้สำเร็จโดยที่ไม่ยากนักนะครับย้ำนะครับว่าลัคนาราศีกุมโดดเด่นมากๆลัคนาราศีที่สองมีโอกาสจะรับจ็อบรับงานหลายทางนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกรดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็นราชาโชคเป็นองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์ดาวอีกสามดวงคืออาทิตย์อังคารและพุธไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนการงานแค่นี้ก็คงจะเป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสรับทรัพย์หลายทาง มีจ็อบเล็กจ็อบน้อยเข้ามาเอาเป็นว่ารับเงินมากกว่าหนึ่งทางก็แล้วกันนะครับลัคนาราศีที่สามที่โดดเด่นมากๆนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนูลัคนาราศีธนูนั้นดาวกำลังโคจรในทิศทางที่ดีมีโอกาสรับทรัพย์รับโชครับเงินหลายทางนะครับนั่นก็คือที่มาของชาวลัคนาราศีธนูตามรอบวงโคจรดังกล่าวที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วและลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดนะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสรับทรัพย์รับเงินหลายทางมีจ็อบตรงนู้นมีจ็อบตรงนี้แต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับสี่ลัคนาราศีที่ผมได้พูดถึงได้พยากรณ์ถึงตรงนี้รับทรัพย์หลายทางก็จริงแต่งานบางอันนั้นเปิดเผยไม่ได้ฉะนั้นเมื่อดวงดาวมันโคจรมาสัมพันธ์แบบนี้ซินแสหมิงจึงขอให้งานบางอันซึ่งคุณต้องพินิจพิเคราะห์ด้วยตัวของคุณเองแล้วทำให้มันเป็นงานที่เป็นความลับซะ อย่าพยายามไปเปิดเผยมาก แล้วถามว่าเปิดเผยมากก็จะเป็นยังไงล่ะ มันก็จะรับทรัพย์น้อยลง หรือบางครั้งมันทำต่อได้ยาก ทำต่อแล้วปัญหาตามมา ทำต่อแล้วปัญหาจุกจิกหงุดหงิด ทำต่อแล้วอารมณ์มันไม่ smooth ต่อเนื่อง ถึงบอกว่าให้พยายามเก็บเป็นความลับไว้กับงานบางอย่างกับ job บางอย่าง เหตุผลเพราะว่าดวงดาวมันมาแบบนั้น ซินแสหมิงเองก็ต้องพยากรณ์ไปตามแบบนั้นนั่นเอง ท้ายสุดสี่ลัคนาราศีตรงนี้ขอให้คุณรู้ว่างานทั้งสองหรือสามจ็อบที่คุณจะขยับทำตรงนี้ มีโอกาสที่จะทำได้ในระยะยาวๆต่อไป แล้วก็บอกแถมด้วยว่างานบางอันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ คุณพยายามทำให้สิ่งเหล่านี้มันง่ายสำหรับคุณเพื่อจะต่อยอดงานและความสำเร็จได้ต่อไปในอนาคต ซินแสหมิงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี ก่อนจะจบตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่สอบถามมาทาง inbox นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก YouTube จาก TikTok หรือจาก Facebook Fanpage ต้องการขอคำปรึกษานะครับ การจัดฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารจัดอย่างไรให้เฮงให้ปังให้รับทรัพย์รับโชคฮวงจุ้ยจะกำลังจะเปลี่ยนจากยุคแปดเป็นยุคเก้าแล้วนะครับ แล้วฮวงจุ้ยซินแสหมิงต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดองศาที่สถานที่จริง ถึงจะบอกได้ว่าจัดอย่างไรให้มันเฮงให้มันปัง รวมไปถึงใครที่ต้องการปรึกษาโหงวเฮ้งบนใบหน้าหรือหรือต้องการปรึกษาปรึกษาดวงชะตาส่วนตัว ก็สอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ Official ไอ ดี ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแอดมินเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งรายละเอียดให้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการสมัครสมาชิก วี ไอ พี เพื่อรับชมรับฟังดวงรายสัปดาห์ แต่ว่าดวงรายสัปดาห์เนี่ยต้องเป็นสมาชิก วี ไอ พี ระดับ Gold ขึ้นไปนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดได้ตาม ไลน์ Official ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยนะ ซินแสหมิงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ